Never be alone.
โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมChamp.M นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิว แอดออนท่าทางสมจริงใน Minecraft นะครับ ก็แอดออนก็จะประมาณนี้นะครับ คือแบบโอ้โหสมจริงขึ้นนะครับ ประมาณนี้เลย คือเท่มากนะครับ คือเหมาะคือแบบเหมาะมากเหมาะคือไปทำ story นะครับ นี่ประมาณนี้อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอ่อถือดาบดีกว่า อันนี้คือยามที่เราตีนะครับ ตีด้วยหมัดนะ ก็จะเหมือนแบบเราต่อยนะ ต่อยประมาณนี้ อ่า ชกมวย เดี๋ยวผมจะถือดาบ โอเค ลองถือดาบ แล้วก็ขวาน ขวานแล้วก็ pickaxe pickaxe แล้วก็ธนู หน้าไม้ โล่ แล้วก็หอก เดี๋ยวผมมา อู้ ดูหอกทุกคน หอกดูสวยนะ นี่ประมาณนี้ ผมจะลองปาหอก งอปาหอกก็แบบว่ามีท่าทางปาหอกด้วยนะครับ แล้วโล่ล่ะ โล่ก็ประมาณนี้ อ่า หน้าไม้ หน้าไม้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเหมือนเดิมอะ น่าจะเหมือน แต่ธนูนี่น่าจะแบบ โอเค ธนูก็มีท่าทางนะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้คือลักษณะของ pickaxe เนาะ ยามที่เราทุบหินทุบบล็อกก็ลักษณะประมาณนี้ เหมาะนะครับ เหมาะไปทำ story มาก เอาจริง แนะนำเลย อันนี้คือน่าจะเป็นขวานนะครับ ขวานก็จะประมาณนี้ อันนี้คือน่าจะเป็นท่าทางตอนที่เราตัดไม้เนาะ อันนี้คือดาบนะครับ ดาบก็จะเป็นท่าทางตอนที่เราฟันนะ อ๋อ อันนี้คือตอนที่เราลอยนะครับ ลอยก็จะประมาณนี้ แหม่เท่จริงๆนะครับ ย่อก็ ย่อก็ อืม ย่อสมจริงนะครับ เหมือนเราแบบคุกเข่าลงอ่ะ อ่า โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับมุมมองที่สามดูนะครับ ใช่ปะ เอ้ย ไม่ใช่สิ มุมมอง มุมมองที่สอง เออ มุมมองที่สองก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ ประมาณนี้เลย อ๋อ ยามเรากินอาหารก็มีท่าทางด้วยนะครับ สมจริงมาก คือยอดเลยสำหรับแอดออนนี้นะครับ ตีหมู โอเค เดี๋ยวผมจะลองปรับมุมมองที่หนึ่ง ลองดูนะครับ ว่ามันจะมีท่าทางอะไรไหมนะครับ ถ้ามีท่าทางแบบเจ๋งมาก น่าจะไม่มีท่าทางนะครับ ไม่มี น่าจะไม่มี แต่เอ้ยเดี๋ยวมันดูเอ้ยเดี๋ยวนะมันบั๊กหรือเปล่าเนี่ย อ๋อโอเคน่าจะบั๊กนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับถ้าใครอยากจะได้ add-on นี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะครับวันนี้จะแกะ โอเคเดี๋ยวผม จะไปบอกวิธีสอนโหลดลิงก์แล้วกันนะครับไปไปกันเลยนะครับ
Five minutes later.
อ่าโอเคนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็เข้ามาอยู่ในลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับ พอมันขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนไปด้านล่างเลยนะครับ เราจะเห็นตรงนี้นะครับตรงเอ่อมันเขียนว่าดาวน์โหลดนะครับกดเข้าไปเลยนะครับตรงอักษรสีเขียวเนาะ อ่าพอมันขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับก็กดไปที่ปุ่มสี่เหลี่ยมนะครับฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติเนาะ มันก็จะขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็โหลด แป๊บหนึ่งนะครับรอมันโหลดเนาะ อ่ะพอเราโหลดเสร็จนะครับก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ไอตรงสีฟ้าเนาะ get download นะครับ อ่าพอมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับก็กดไปลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ามันก็จะดาวน์โหลดให้เราเนาะอันนี้คือผมโหลดแล้วนะครับผมก็จะไม่โหลดอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการดาวน์โหลดลิงก์เนาะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอรีวิว add-on สมจริงใน Minecraft นะครับถ้าใครชอบใจคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปจากผมนะครับโอเคก็เอาเป็นว่านะครับผมจะทิ้งลิงก์ add-on นี้ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจวิธีการสอนโหลดของผมเนาะโอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ See you again ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ